สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของน้ำตาลต่ำนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของน้ำตาลต่ำนะครับ หลายคนคงจะเคยได้ยินว่าเป็นเบาหวานและน้ำตาลต้องสูงใช่ไหมครับ ก็ต้องมีกินยาลดน้ำตาล ฉีดยาลดน้ำตาล แต่จะมีผู้ป่วยบางคนเนี่ยเกิดปัญหาคือมีน้ำตาลต่ำเกิดขึ้นนะครับ ในระหว่างที่รับการรักษาเบาหวานอยู่ วันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลจากสมาคมเบาหวานอเมริกาปี 2023 มาพูดให้ฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างไรและต้องทำอย่างไรต่อนะครับ ก็ภาวะน้ำตาลต่ำเนี่ยมันจะมีชื่อทางการแพทย์นะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษว่า hypoglycemia นะครับ glycemia เนี่ยมาจากก็คือกลูโคสหมายถึงน้ำตาลในเลือดนะครับ hypo ก็คือต่ำก็คือเป็นภาวะที่มีน้ำตาลต่ำในเลือด เราจะวินิจฉัยได้โดยการเจาะเลือดออกมาแล้วดูค่าน้ำตาลในเลือดนะครับ พบว่าน้อยกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ อันนี้ก็คือถือว่ามีภาวะน้ำตาลต่ำแล้วในผู้ป่วยเบาหวานนะครับ แต่ถ้าต่ำรุนแรงกว่านั้นอีกก็คือน้อยกว่า 54 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรลงไปนะครับ อันนี้ก็คือจะต่ำรุนแรงนะ แต่โดยปกติก็คือถ้าต่ำกว่า 70 เนี่ยเราก็ถือว่ามีภาวะน้ำตาลต่ำเกิดขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้น้ำตาลต่ำเนี่ยมันมีผลยังไงบ้าง คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นเบาหวานอยู่แล้วเกิดมีน้ำตาลต่ำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะมีอาการมือสั่นหงุดหงิดนะครับ แล้วก็มีอาการสับสนเกิดขึ้นมาได้ บางคนก็จะมีใจสั่นรู้สึกหัวใจเต้นแรงมากเลย หรือบางคนก็จะหิวข้าวมากเลยนะครับ อันนี้คือเป็นอาการที่เกิดขึ้นเมื่อเริ่มมีน้ำตาลต่ำนะครับ ถ้าใครเกิดสมมติรักษาเบาหวานอยู่แล้วมีอาการพวกนี้ต้องระวังว่าอาการนั้นอาจจะเป็นอาการของน้ำตาลต่ำได้นะครับ แต่คนที่มีอาการรุนแรงมากๆเนี่ยเราพบว่าอาจจะมีภาวะสับสนรุนแรงนะครับ การรู้สึกตัวลดลง บางทีสมมติเราไปปลุก คุณพ่อคุณแม่ของเราที่เป็นเบาหวานอยู่นะปลุกไม่ตื่นเนี่ยต้องระวังนะครับว่าส่วนหนึ่งอาจจะต้องคิดถึงว่าถ้าท่านเป็นเบาหวานอยู่เนี่ยอาจจะมีเรื่องของน้ำตาลต่ำรุนแรงเกิดขึ้นก็ได้นะครับ หรือเป็นโรคอื่นๆก็ได้นะครับ คราวนี้อาจจะมีภาวะชัก ภาวะโคม่าคือไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ แล้วก็รุนแรงถึงเสียชีวิตได้เลย ซึ่งพวกนี้เราไม่อยากให้เกิดนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยต้องรีบพามาโรงพยาบาลนะเพื่อหาสาเหตุอื่นๆด้วยนะครับ คราวนี้จะมี ผู้ป่วยเบาหวานบางส่วนเนี่ยที่พบว่าน้ำตาลเนี่ยก็ต่ำแล้วนะครับ ต่ำกว่า 70 แล้ว แต่ไม่มีอาการนะครับ คือไม่มีอาการแสดงใดๆเลยเนี่ย ก็เลยไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยน้ำตาลต่ำนะครับ เราเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็น hypoglycemia unawareness นะครับ ก็คือไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเรามีภาวะน้ำตาลต่ำแล้วนะ เพราะไม่มีอาการให้เห็น พอไม่ได้รับการเจาะเลือดก็เลยไม่รู้นะครับ มันก็จะมีการตามคนกลุ่มนี้ไปพบว่ามันเกี่ยวข้องกับสมองเสื่อมนะครับ เพราะว่าน้ำตาลที่น้อยมากๆเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับสมองเสื่อมได้นะครับ เพราะนั้นเราก็ไม่อยากให้เกิดภาวะนี้นะครับ ก็เลยต้องหลีกเลี่ยง ถึงแม้จะไม่มีอาการ แต่ถ้าน้ำตาลต่ำแล้ว ก็มีปัญหากับสมองในอนาคตได้ การแก้ไขนะครับ สิ่งสำคัญคือถ้าเราเกิดน้ำตาลต่ำแล้วเนี่ย อย่างแรกเลยเราอาจจะต้องทานกลูโคสนะครับ หรือให้ยาชื่อกลูคากอนเข้าไป แต่สำหรับ ถ้าเราเจอที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็คือให้ทานกลูโคสนะครับ เป็นสิ่งที่สามารถแก้ไขภาวะนี้ได้เลยนะครับ บางคนเนี่ยปรากฏว่าเอาข้าวให้ทานนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึง เขาบอกว่าเวลาเราเอาข้าวให้ทานเนี่ย มันจะเป็นพวกสารประกอบพวกคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ พวกแป้งอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนให้กินโปรตีน ให้กินพวกเนื้อไก่เนื้อหมูอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเขาบอกว่า ถ้าเราเจอน้ำตาลต่ำเราไปกินตัวโปรตีนเนี่ย มันจะยิ่งทำให้อินซูลินเนี่ยออกฤทธิ์ดีขึ้น แล้วไม่ได้เพิ่มระดับน้ำตาลด้วย อาการพวกนี้จะแย่ลง เพราะนั้นเวลาแก้ไขเนี่ยควรจะเป็นน้ำตาลที่เป็นรูปโมเลกุลพร้อมใช้งาน ร่างกายสามารถดูดซึมและใช้งานได้เลย ก็คือเป็นพวกน้ำตาลกลูโคสหรือน้ำหวานที่เรากินอยู่ทั่วไปนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทานข้าวแบบโอ้โหแบบจัดเต็มแล้วมีแต่เนื้ออย่างเงี้ยไม่สมควรนะครับ แก้ไม่ได้ น้ำตาลกลูโคสเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ทานประมาณ 15-20 กรัมนะครับ แล้วก็ดูระดับน้ำตาลซ้ำที่ประมาณ 15 นาทีหลังทานนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ผมยกตัวอย่างเรื่องของน้ำหวานนะครับ ที่เราอาจจะคุ้นอยู่แล้วมีตามบ้านทั่วไปนะครับ ก็คือเฮลซ์บลูบอยนะครับ ในเฮลซ์บลูบอยเนี่ยไอ้ภาพบนขวาเนี่ยมันเป็นภาพฉลากทางด้านหน้านะครับ ส่วนฉลากอาหารเนี่ยจะอยู่ภาพทางล่างซ้ายเป็นอยู่ด้านหลังขวด ไอ้ฉลากทางด้านหน้าเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าถ้าผสมตามที่เขาแนะนำเนี่ยจะได้น้ำตาลอยู่ 13% นะครับ เขาแนะนำก็คือเอาน้ำหวานเขาเนี่ย1ส่วนผสมกับน้ำ5ส่วน จะได้น้ำตาลเนี่ยอยู่ประมาณ 13% นะครับ แต่คราวนี้เวลาที่เราต้องการน้ำตาลที่หน่วยเป็นกรัมเนี่ยเรามาดูฉลากอาหารทางด้านหลัง ฉลากอาหารทางด้านหลังถ้าเราดูนะครับ เขาจะเขียนว่าถ้าเราทาน2ช้อนโต๊ะ 2ช้อนโต๊ะนะ ก็คือ 30 ซีซีของน้ำหวานเนี่ย30 ซีซีนะครับ จะมีน้ำตาลอยู่ตรงช่องข้างล่างเนี่ยมันจะเขียนอยู่น้ำตาลอยู่ 25 กรัมนะครับ อันนี้ก็คือน้ำตาลกลูโคสนั่นเอง หมายความว่าถ้าเรากิน 2 ช้อนโต๊ะ เราจะได้น้ำตาลไป 25 กรัมนะครับ ซึ่งเราก็สามารถ ให้เขาทานนะครับ 2 ช้อนโต๊ะได้ ก็จะได้น้ำตาลมากกว่าที่แนะนำไปเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้น้ำตาลที่มันพอดีตามที่เขาแนะนำ 15-20 กรัมเนี่ย เราจะทานน้ำหวานตรงนี้ประมาณ 18-24 ซีซีนะ แล้วก็ผสมน้ำเปล่าออกมาให้ได้รสหวานที่พอเหมาะแล้วก็กินนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติเราอยู่ที่บ้านนะ แล้วเราต้องผสมเท่านี้บางทีมันตวงยาก ถ้ามีที่ตวงเนี่ยก็ตวง 20 ซีซี ของน้ำหวานได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็เอา 2 ช้อนโต๊ะนะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมน้ำใช่ไหมครับ 2 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำให้ได้ ประมาณแก้วหนึ่งครึ่งแก้วอะไรเงี้ย แล้วก็ทานนะครับ ก็จะแก้ภาวะตรงนี้ได้นะครับ เพราะนั้นเอาแต่ที่เราสะดวกแล้วกันนะครับ ว่าสะดวกแบบไหน แต่ง่ายสุดก็สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผสมน้ำให้ได้ 1 แก้วแล้วก็ทานได้เลยนะครับ คำแนะนำของผมนะครับก็คือว่าถ้าเราเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะมีการปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อในการปรับยาเพราะเราอาจจะมีไม่สบายหรือมีไตวายมากขึ้นหรือมีปัญหาทางการแพทย์อื่นๆนะครับจะได้ปรับยาได้เหมาะสมมากขึ้นนะครับรวมทั้งต้องอย่าขาดนัดนะครับมาตามนัดสม่ำเสมอ และถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องตรวจน้ำตาลที่บ้านปลายนิ้วนะครับมันก็จะสามารถช่วยให้เรา ค้นพบปัญหานี้ได้ขณะที่เราอยู่ที่บ้านนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ